โรงเรียนบ้านชายเคืองได้มีการจัดการนิเทศการสอน เมื่อจบภาคเรียนของทุกภาคแล้ว จะมีการนำคลิปการสอนของคุณครูแต่ละท่านจำนวน1ชั่วโมง มานำเสนอการสอนเพื่อให้ครูได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้วิธีการสอนในรูปแบบต่างๆ และให้คณะครูโรงเรียนบ้านชายเคือง ได้ส่งเสริมให้คำแนะนำเพื่อที่จะพัฒนาหรือปรับปรุงคุณภาพการจัดการเรียนการสอนของครูเพื่อให้ได้มาซึ่งสัมฤทธิ์สูงสุดในการเรียนของนักเรียนให้ดียิ่งขึ้น
ถ้าม.2นี่มันน่าจะใช้ เด็กชั้น นั้นลงมาได้ไหม คุณนศ
นี่คือเพลง จับแขนนะคะจับแขนจับขาจับมือ
ขั้นของลงมือปฏิบัตินะครับ ทั้ง ตลอดเลย ต่อไปเป็นขั้นของการนำเสนอ อันนี้ก็ แบบนะครับ
ใช่ ก็จะมี step ในการที่แบบเขาเรียกอะไรเก็บเด็กในห้องเรียนก็หมายความว่าถ้า step นี้ เด็ก
ธรรมชาติของวิชาวิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็ของเด็กโตนะคะนักเรียนก็มีทักษะที่ทำงานกลุ่ม แล้วก็สืบค้นข้อมูลได้เหมาะกับ
ใช้ระยะเวลานะครับขั้นนี้จะเป็นขั้นเรียกว่าขั้นขยายความรู้ ก็คือเอาความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย เอามาใช้ประโยชน์ว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามันมีประโยชน์หรือมีโทษยังไงนะครับ ส่วนขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 ที่ 3 ของ 5E เนี่ยก็จะอยู่กับอีกแผนหนึ่งนะครับ
เข้าไปเลือกใช้ได้เลยสำหรับแอปเพจนี้ก็คือเหมือนเป็นสไลด์ที่นำเสนอแล้วคือ ธีมมันเหมือนเกมพอดีก็เลยเอาคำถามไปใส่แล้วก็เว้นช่องไว้ให้นักเรียนเนี่ย ไปเขียนใน iPad ได้เลยค่ะ
ปัญหาก็คือเด็กอะที่มานำเสนอเนี่ย จะท่องจำมา เวลานำเสนอเขาเรียกว่าเขาจะนำเสนอแบบท่องจำทำให้การนำเสนอเนี่ย น่าสนใจเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเนื่องจากว่าเราอยากฝึก
แบ่งเป็นกลุ่มนะคะ แบ่งเหมือนแบบว่าแบ่งไปนั่ง ตาม
ตามนะครับเท่าที่สังเกตนะครับเราแบ่งเด็กกลุ่ม ละกี่คนแต่ละคนประมาณสักกี่คน6 ถึง 7 คน เราให้ย่อยๆ
จังหวะตามค่ะเพื่อเป็นการทดสอบ เรื่องของจังหวะ ในตัวนักเรียนนะคะว่าเข้าใจในเรื่องของจังหวะมากน้อยขนาดไหนเพราะว่านักเรียนเราส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องจังหวะเคาะจังหวะนี่ค่ะ
ก็จะเป็นการทบทวนความรู้เดิมนะครับ เรื่องที่จะเรียนก็คือโครงภาพพระราชพงศาวดารตอน ก็สมเด็จพระสุริโยไทยขับคอช้างนะครับ ก็จะทบทวนความรู้เดิมด้วยการ ให้นักเรียนบอกประวัติผู้แต่งนะครับ บอกลักษณะคำประพันธ์นะครับ แล้วก็จุดประสงค์ในการแต่งเพื่ออะไรนะครับ
ลักษณะประมาณนี้ก็ คือไม่ได้ดูเต็มนะก็โอเคก็ถือว่า ตามแผนแล้วก็พลิกแพลงใช้ ตัวสื่อตัวอะไรเข้าไป ครับผมคนต่อไปครับ
การสอนเนาะในขั้นตอนของการเรียนรู้ค่อนข้างชัดเจน เป็นไปได้เนาะ แล้วก็มีการ เขาเรียกอะไร สอดแทรกเป็น ทักษะ
นะคะ ดูพี่สอนแล้วดูเพื่อนเพื่อนสอนแล้ว ได้รับ สิ่งดีๆอะไรบ้างจากการสอนของเพื่อนนะคะ
การสอนของป .3 นะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เรื่องเศษส่วนนะคะเรื่องย่อยก็คือการเปรียบเทียบ และเรียงลำดับเศษส่วนในกรณีที่มีตัวเศษเท่ากันค่ะ โดยการสอนนะคะก็จะใช้หลัก
อันนี้ก็จะเป็นการทบทวนเนื้อหาเรื่องที่แล้วว่าเขาได้เรียนอะไรไปแล้วก็จะ นำ เข้าสู่บทเรียนใหม่ค่ะ พอวาดภาพเสร็จแล้วค่ะ ก็จะให้เด็กไปนำเสนอหน้าชั้นเรียนค่ะ ก็จะมีตัวแทนนะคะออกไปนำเสนอหน้าชั้นเรียนค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ร่วมรับฟังการนำเสนอการนิเทศการสอนปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านชายเคือง ขอขอบคุณค่ะ